ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มี คอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าอยากให้ผมนั้น หนีตำรวจ ไม่ใช่สิ ให้ผมนั้นแบบอะไรอะ แบบ ขับรถ ที่มันมีสัญลักษณ์นะ มันเป็นรถหรูนะ ก็คือผมเจอมอเตอร์ไซค์คือมันลำบากอย่างหนึ่งก็คือ ถอยหลังโคตรช้านี่ ตอนนี้ตรง ตอนนี้ทหารก็ไล่ตามผมอยู่นะ ก็มาดิครับ อืม ข้อเสียของไอ้นี่เลยก็คือมัน เวลาชนอะไรนิดๆหน่อยๆคือมันก็กระเด็นแล้วอะ ตอนนี้คือผมกำลังหนีอยู่นะ เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว easy easy เดี๋ยวผมเอาไปขายก่อน น่าจะได้ราคาไม่ได้เยอะนะ ไปขายเอาไปขายกัน ไว้ที่โรงรับจำนำ สี่ดาวมัน easy จริงๆตอนแรกผมคิดว่ามันจะยากกว่านี้นะ แต่ easy ไม่ไม่ไม่ ก็ easy เลย อุ๊ย เท่าไหร่เนี่ย ยังขายไม่ได้นะ มันต้องรอหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีก่อนมันถึงจะขายได้ ก็คลิปนี้ก็คงมีประมาณแค่นี้แหละ ผมก็มาทำตามเออ น้องคนหนึ่งที่เขาขอนะ สำหรับวันนี้ผมก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย